สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ กลับมาเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายกับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ตามติดดัชนีหุ้นไทยกันต่อนะคะ หลังจากที่เซ็ตเด็กไทยนั้นทะยานขึ้นมาเป็นขาขึ้นนะคะ จนตอนนี้หลายคนก็ลุ้นนะคะว่าเอ๊ะเดี๋ยวช่วงสิ้นปีนี้เรามีโอกาสที่จะเห็นเซ็ตเด็กไทยไปไกลได้ถึงระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดหรือไม่ เพราะว่าบรรดาบริษัทหลักทรัพย์หลายบริษัทหลักทรัพย์นะคะ เริ่มที่จะมีการปรับเป้าดัชนีขึ้นโดยเฉพาะดัชนีในปีหน้านั่นเองนะคะ พามาดูภาพดัชนีในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมากันสักหน่อยนะคะ ยังคงทรงตัวอยู่ในแดนสีเขียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงบางตอนย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบบ้าง ตอนเปิดตลาดนะคะ จุดที่ขึ้นไปสูงที่สุดคือบวก สี่จุดห้าห้า จุดค่ะแล้วก็มีจังหวะที่ย่อลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ ลงไปติดลบ สามจุดเก้าเจ็ด จุดค่ะ สรุปปิดในช่วงครึ่งเที่ยงฟื้นขึ้นมาปิดในแดนสีเขียวได้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสามจุดเก้าหก จุดค่ะ ขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณไม่ถึง หนึ่ง จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ หุ้นของอิชิตันนะคะ มาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ กับข่าวของการร่วมทุนนะคะ กับบริษัทต่างชาติเพื่อที่จะขยายกำลังการผลิตและการกระจายสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ทำให้ ราคาของอิชิตันไต่ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็เพิ่งแจ้งกับตลาดตอนปิดในช่วงครึ่งเที่ยงนี้ที่แน่ๆครึ่งเช้าขึ้นมาแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ล่าสุดอิชิตันขึ้นมายืนที่ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ตามติดด้วยตัวของ ไอ ที ดี นะคะ ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ยืน ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ แสนสิริฟื้นขึ้นมาเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ สองบาทสิบ สตางค์ ศรีสวัสดิ์ขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ แล้วก็ เอส เอส ที ค่ะ ขึ้นมา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ล่าสุดขึ้นมายืน ยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ ซีลิ่งมาเป็นอันดับที่ ห้า เลยนะคะ ติด most active ในช่วงครึ่งเช้านี้ พาไปดูภาพของดัชนีของตลาดต่างประเทศกันสักหน่อยนะคะ สำหรับฟิวเจอร์ล่าสุดค่ะ ลงมาอยู่ในแดนลบนะคะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ส่วนฝากฝั่งของยุโรปนะคะ มีฟุตซี่ลอนดอนนะคะ ที่ฟิวเจอร์ขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวค่ะ ไปที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันต่อเลยนะคะ ในช่วงล่าสุดค่ะ นิเคอิลงไป เก้าสิบสอง จุดนะคะ ฮั่งเส็งฮ่องกงลงไป สี่สิบเก้า จาการ์ตาลบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนตลาดอื่นก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวค่ะ การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนาทีนี้นะคะ แนวโน้มของเซ็ตจะไปต่อได้ไกลขนาดไหนนะคะ ต้องไปพูดคุยกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กนะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณธวัชชัย อัศวพรชัยค่ะ คุณธวัชชัยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อเช้าเซ็ตสวิงตัวเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงนะคะ
ฮะ
แต่ว่ายังคงทรงตัวอยู่ในแดนบวกได้อย่างต่อเนื่องจริงๆเลยนะคะ
อืม ครับ
คุณธวัชชัยคะรอบนี้เรามีโอกาสเห็นเซ็ตไปได้ไกลขนาดไหนคะ
อืม รอบรอบนี้เนี่ยตลาดเองก็ตอบรับกับเรื่องของสถานการณ์การเมืองที่ ก็ดีขึ้นตามลำดับนะต่อไปเราก็ลุ้นในเรื่องของโผ
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีแล้วก็ในเรื่องของแผน
ค่ะ
แผนการบริหารประเทศนโยบายต่างๆเนี่ยอันนี้อันนี้จะสำคัญนิดหนึ่งซึ่งซึ่งถ้าตรงนี้ผ่านพ้นไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้ บริษัทจดทะเบียนทั้งหลายเองเนี่ยก็วางแผนการลงทุนของเขาได้นะครับว่าเขาจะมีการขยายตัวอย่างไรกันบ้างอันนี้นี่จะเป็นภาพหลักใหญ่โดยทั่วไปซึ่งก็จะทำให้ตลาดนั้นมีลักษณะที่จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆรออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ คือคือถ้าในในในมุมมองทางด้านพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างจะดูดีแหละนะครับไปถึงปลายปีไปถึงปีหน้าอันนี้คือสิ่งที่คาดการณ์กันขึ้นมานะครับแต่คราวนี้ว่า
ค่ะ
สิ่งสิ่งที่เป็นกังวลใจกันนิดหนึ่งก็คือ SET Index เนี่ยตอบรับกับเรื่องของ ที่ที่เรากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยอยู่มากพอสมควรละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดขึ้นจริงปุ๊บเนี่ยจะต้องมี timing ในการบริหารหรือว่า timing ในการดำเนินการสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาครัฐบาลหรือว่า
ค่ะ
macroeconomic เนี่ยนะครับในภาคเอกชนการลงทุนต่างๆก็ต้อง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 รอ
ค่ะ
timing สักนิดหนึ่งอันนี้อาจจะเกิดช่องว่างที่ทำให้นักลงทุนส่วนหนึ่งเองเนี่ยอาจจะถูกอาจจะมองมองภาพเป็นลักษณะของการขายทำกำไร
ค่ะ
ในแง่ของ medium term นะอันนี้นี่ผมคาดการณ์ว่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นไปเพราะฉะนั้นเองเนี่ย SET Index ในจากนี้เป็นต้นไปนะถึงหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดปุ๊บก็อาจจะต้องลดพอร์ตการลงทุนระยะ medium term ลงสักบ้างนะ
ค่ะ
ค่อยๆลดนะไม่ไม่ได้รีบร้อนนะไม่ได้รีบร้อนค่อยๆลดการลงทุนลงไปบ้าง
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดใช่ไหมคะ
ครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจะเป็นจุดแรกก่อน
ค่ะ
นะครับแต่ก็แล้วก็ที่เหลือก็ถือไว้หน่อยนึงส่วนที่ขายไปแล้วก็อาจจะเอามาเล่นรอบลงซื้อขึ้นขายลงซื้อขึ้นขายคือคือเสน่ห์ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังมีลักษณะ
อืม ค่ะ
velocity หรือการหมุนรอบที่ดี
ค่ะก็ต้องจับจังหวะให้ถูกรอบนะคะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตมาดูกราฟกันนิดนึงนะคะเมื่อสักครู่คุณวัชชัยบอกว่าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอาจจะเป็นจังหวะของการลดพอร์ต
นะครับ ก็จับ จังหวะนิดนึง ฮะ ครับ
medium term นิดนึงนะคะแต่ก็ต้องรอดูด้วยตอนนี้ถ้าไปดูภาพกรอบดัชนีแนวรับแนวต้านเอากรอบในระยะสัปดาห์กับระยะกลางๆหน่อยนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม ครับ ฮะได้ คือคือจากจากจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวของระดับ index เองเนี่ย จะมีลักษณะของกลุ่มแท่งเทียน doji นะครับตามรูปกราฟเนี่ยจะเห็นเป็นกลุ่มแท่งเทียน
ค่ะ
doji ที่ค่อนข้างจะสูงสักนิดหนึ่งนะครับคือไต่ตามกันกับเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันนะครับเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จุดเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าไม่ได้ต่ำกว่าตรงนี้ลงมาการเล่นรอบยังคงดำเนินการต่อไปได้เรื่อยๆนะครับสังเกตดูว่าถึงแม้ว่าเขาจะปรับตัวลดลงมาแถวๆนี้ก็ตามนะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะไต่ระดับขึ้นไปได้นี่จุดหนึ่งนะ
ค่ะ
จุดจุดจุดที่ผมกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของระยะ medium term คุณดูเรื่องของค่าค่าสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ นะครับ คือระดับอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสองเจ็ด นะครับแต่ก็ประมาณเนี่ยแต่แต่ของเดิมเนี่ยที่ที่ระดับ SET Index อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุด อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่าตรงนี้จะเป็นภาพที่เป็นสัญญาณการขัดแย้งกันสักนิดหนึ่งนะ นะครับสัญญาณการขัดแย้งที่ที่ที่บ่งบอกว่า ปริมาณการซื้อขายจะต้องมากพอสมควรนะระดับ ห้าหมื่น ล้านขึ้นไปแล้วก็ผลักดันดัชนีให้ให้เติบโตอย่างยั่งยืนสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะถ้าถ้าขึ้นไปได้
ค่ะ
ระยะ ระยะที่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 มีเอ่อเขาเรียกว่า นะครับระยะที่ คือคือถ้า
ค่ะ
ถ้าปริมาณการซื้อขายเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากๆขึ้นเนี่ยน่าจะดูดีนะครับก็จะหักล้างกับสัญญาณ
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ นะครับคือจะเห็นได้ว่า อาร์ เอส ไอ หนึ่งเนี่ยเกิดภาพที่ว่า SET Index ทำจุดสูงใหม่แต่ อาร์ เอส ไอ ไม่ทำจุดสูงใหม่นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นภาพลบนิดๆนะครับในเชิงของปัจจัยพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวรับก็ไม่น่าลึกมากค่ะในเชิงเทคนิคนะคะ
นะครับ ในในเชิงเทคนิคนะในเชิงเทคนิคขออภัย
เป็นแนวรับไม่น่าลึกมากใช่ไหมคะคุณธวัชชัย
ครับ แนวรับแรกก็คือหนึ่งห้าห้าเจ็ดนะครับ
หนึ่งห้าห้าเจ็ดนะคะรับแรกค่ะ
แล้วก็ถ้าต่ำกว่าต่ำกว่าลงมาก็อาจจะทำให้ มีการปรับตัวลงมาได้อีกพอสมควรแต่ถ้าถามว่า
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดเป็นเป้าหมายไหมก็อันนี้อาจจะใช่
หนึ่งพันหกร้อยสิบจุด
หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดในในช่วงช่วงช่วงที่ถ้าหลุดหนึ่งห้าห้าเจ็ด
นะคะ
ลงมา
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะ
นะครับแต่ถ้าภาพภาพ short term เองเนี่ยเรามองว่าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เองเนี่ยจะจะเป็นเป้าหมายที่ SET Index น่าจะขึ้นไปได้แต่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ขึ้นไปหรือตั้งแต่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ขึ้นไปเองเนี่ย ผมก็มองว่าเออถ้าภาพ medium term เนี่ยเราเคย recommend buy มาตลอดเองเนี่ยมาถึงตอนนี้เราอาจจะทยอยขายบ้างเล็กน้อยขายไปทีละนิดจะดีกว่าไหม
ค่ะ พันหกร้อย ปีนี้โกเบรกมองว่าน่าจะมีโอกาสถึงไหมคะ
มีมีโอกาสมีโอกาส
ค่ะอ่าตอนนี้ก็เริ่มยิ้มออกแล้วนะคะแต่ว่าบริหารจังหวะการลงทุนให้เหมาะสมค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักโฆษณากันก่อนนะคะตอนนี้เรามองภาพของดัชนีออกแล้วนะคะว่าแนวโน้มโอกาสไปต่อมีสูงค่ะแต่ว่าระหว่างทางถึงแม้ว่าจะมีการตั้งคณะรัฐมนตรีมาในเร็วๆนี้นะคะในอนาคตอันใกล้นี้ความเสี่ยงที่อาจจะมีการ
ครับ
sell on fact ก่อนในระยะสั้นๆเพื่อที่จะไปรอระยะเวลาของการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแท้จริงก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นควรจะต้องบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมหุ้นกลุ่มไหนที่ยังคงถือได้หุ้นกลุ่มไหนที่ขึ้นมาเยอะแล้วอาจจะต้องระมัดระวังนะคะรวมไปถึงหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของผู้ชมตอนนี้ขึ้นมาเยอะหรือยังถึงเวลาจะต้องขายไหมช่วงหน้าค่ะโทรเข้ามาสอบถามกับคุณธวัชชัยอัศวพรชัยจากบริษัทหลักทรัพย์โกเบล็กได้ในช่วงที่สองของรายการ Stop Loss นะคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ
ครับ
ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อกับคุณธวัชชัยอัศวพรชัยนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์โกเบล็กค่ะที่เมื่อสักครู่มองภาพในระยะใหญ่หน่อยนะคะก็มีลุ้นค่ะว่า SET Index ไทยปีนี้ หนึ่งพันหกร้อย จุดเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นนะคะแล้วก็เบื้องต้นให้บริเวณแนวต้านไว้ตอนนี้หน้ากระดาน
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสามจุดเก้าหก จุดนะคะแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดค่ะ
ครับ
ส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนการเลือกหุ้นลงทุนช่วงนี้จะต้องเลือกแบบไหนคะ
ก็คือคือถ้าเรามองมองมองในภาพใหญ่โดยทั่วๆไปเองเนี่ยใน
ค่ะ
ในรายหลักทรัพย์เองเนี่ยยังยังพอมีสีสันนะในหลายๆกลุ่มอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าในกลุ่มของ
ค่ะ
รับเหมาก่อสร้างนะครับอย่างกรณีของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยอย่าง
ค่ะ
ไอ ที ดี อย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นเริ่มเริ่มที่จะกลับขึ้นมาอย่างกรณีของกลุ่มธนาคารเองเนี่ยเราเรายังชอบอยู่นะคือธนาคารยังไงก็ชอบเพราะว่า ยังยังยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่ได้รับประโยชน์จากในเรื่องของ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยอะเกี่ยวกับนโยบายการการบริหารเศรษฐกิจ
ค่ะ
หรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้นะครับของภาครัฐทั้งหมดเลยนะครับอันนี้นี่ก็ยังเป็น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 กลุ่มที่ที่ดูดีอยู่ แล้วก็อาจจะหันไปเล่นในรายหลักทรัพย์ที่ที่ที่มีสีสันสักนิดหนึ่งปริมาณการซื้อขายที่โดดเด่น หรือแม้กระทั่งหุ้นที่มีข่าวขึ้นมาอย่างเมื่อสักครู่คุณคุณคุณหมวยรายงานก็คือเรื่องของหุ้นอิชิตันบ้างนะครับอันนี้ก็มีข่าวเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้เกิดสีสันในการที่ราคาขยับขึ้นมานะครับ
ค่ะ อ่า ก็ต้องเล่นหุ้นไปตามข่าวแล้วก็คาดหวังเรื่องของรายได้กับกำไรนะแต่ว่าหุ้นเด่นในวันนี้ของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กจะแนะนำจะเป็นกลุ่มไหนคะ
ครับ วันนี้เราจะแนะนำเป็นตัวของแบงก์กรุงเทพนะครับอย่างอ่าฮะ
บีบีแอลนะคะขออนุญาตมาดูกราฟกันเลยนะคะสำหรับตัวของ
บีบี แอล
บี บี แอล ค่ะ ดูเหมือนกลุ่มแบงก์รอบนี้จะนิ่งๆกันหรือเปล่าคะ
นิ่งๆฮะนิ่งๆแต่ก็ถ้า ถ้าเรามองกลุ่มแบงก์นิ่งๆแล้ว ทรงทรงตัวอยู่ก็ยังยังพอที่จะมีรอบเล่นได้นะครับแล้วก็ในในภาพของแบงก์กรุงเทพเองเนี่ย เราเราเรามองในในในจังหวะที่เรียกได้ว่าเป็นสัญญาณทางด้านเทคนิคนะครับว่าโอกาสในการ
ค่ะ
break up คือคือคือตอนนี้มีแนวต้านอยู่ที่ประมาณสองร้อยกับห้าบาทแล้วก็สองร้อยกับเก้าบาทถ้า break up จุดสูงเดิมของเขาที่สองร้อยกับเก้าบาทได้นี่จะถือว่าเป็นสายสัญญาณที่ค่อนข้างจะดีเป็น buy signal ของเขานะครับในขณะที่ support หลักๆจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทถ้วนๆนะครับน่าจะ sideway อยู่ในกรอบของสองร้อยถึงสองร้อยห้าบาทก่อนก่อนที่จะมีการ break up ขึ้นด้านบนนะคาดว่าจะเป็นภาพอย่างนั้นไปในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเองเนี่ย ผลประกอบการครึ่งปีนะครับทำกำไรไป หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทคิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการกำไรทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยที่ระดับ สี่หมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า ยังยังคงเป็นสายสัญญาณที่ดีอยู่นะครับ Fair Value ของเราให้ไว้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทครับ
ค่ะ สองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ราคาหน้ากระดานก็ดูเหมือนนิ่งๆนะคะ ก็จังหวะนี้ต้องมีจุด stop loss ไหมคะสำหรับ บี บี แอล หรือว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะทำจุดต่ำสุดใหม่
อื ม คือคือถ้าสมมุติว่ายืน support ที่สองร้อยไม่ได้ก็อาจจะคือคือภาพระยะสั้นๆก็อาจจะไม่ดีแต่ก็ปรับตัวลดลงมานะครับอาจจะมาปิด
ค่ะ
gap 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 ตรงบริเวณ ถ้าเรามองจากตรงนี้ก็อาจจะเป็น gap แถวๆนี้นะครับบริเวณแถวๆนี้นะครับ
ค่ะ ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
นะฮะ
บาท
ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วก็อยู่ที่หนึ่งเก้าหกห้าสิบนะครับ
นะคะก็ ค่ะอ่า ก็อาจจะเป็นแนวรับก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ครับอันนี้ก็เป็นอีกอีก
นะคะ
support หนึ่งที่ที่อาจจะลงมาปิด
ค่ะ
gap ปิด gap เสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ทำจุดต่ำกว่า gap เองเนี่ยเนี่ยลักษณะการเรียงตัวของแท่งเทียนของเขาน่าจะเป็นลักษณะที่ sideway up แล้วก็ มีแนวโน้มที่จะฟอร์มตัวในรูปแบบของสามเหลี่ยม ascending อยู่
ค่ะก็มีโอกาสขึ้นไปนะคะ
นะครับ
ถ้าหากว่าลงมาปิดแกปในบริเวณที่
ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไม่หลุดนะคะ
step แรกมองสองร้อยก่อนนะครับ
สองร้อยก่อนนะคะ ถ้าหากว่าไม่หลุดก็ก็โอเค แต่ถ้าไม่ถ้าหลุดก็
ยังดีอยู่
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
ครับ
นะคะช่วงนี้เริ่มทยอยเปิดสายค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ตอนนี้มีสายของคุณสุรีเข้ามารอแล้วนะคะ คุณสุรีปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สอบถาม สอบถามหุ้นท็อปค่ะ
ค่ะต้นทุนเท่าไหร่คะ ท็อป
ต้นทุนเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามจุดสองศูนย์ค่ะ
เจ็ดสิบสามนะคะ
ใช่ค่ะ อยากทราบว่าเออจะวางแผนยังไงดีคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะท็อปนักกระดานตอนนี้ห้าสิบสองบาทนะคะดูเหมือนว่ากลุ่มนี้ปีนี้ไม่ค่อยจะมาเลยต้นทุนสูงเลยเจ็ดสิบสามบาทนะจะต้องบริหารจัดการยังไงดีคะสำหรับตัวของท็อปไทยออยล์นะคะ
เดี๋ยวนะ
เช้านี้ไทยออยล์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะอยู่ที่ห้าสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ
ห้าสิบสองจุดสองห้า นะครับคือคือท็อปเองเนี่ยระยะสั้นๆเองเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาทำ
ค่ะ
triple top นะครับคือคือแท่งเทียนเรียงกันเลยนะเป็น triple top อยู่ที่ห้าสิบ
ค่ะ
ประมาณห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แถวๆนั้นนะครับแล้วก็ยัง ถ้าเรามองจากตรงนี้แล้วเองเนี่ยช่วงของ เส้นตรงนี้ห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เนี่ยอาจจะผ่านยากสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็กลุ่มพลังงานในช่วงระยะหลังๆมาเนี่ยยังยังไม่มีเสน่ห์หรือว่ายังไม่มีเรื่องราวที่จะกระตุ้น
ค่ะ
การซื้อขายของเขาสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้นี่จะเป็นเป็นภาพลบของเขาราคาพลังงานเองไม่ไม่โดดเด่นนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองก็อาจจะ ถือถือครองหุ้นต่อไปสักนิดหนึ่งแล้วก็รอจังหวะในการ
ก็อึดอัดนิดนึง ค่ะจังหวะ
การปรับตัวลงมานะครับอืมก็ค่อยค่อยซื้อเพิ่ม
ค่อยรับใช่ไหมคะค่อยซื้อเพิ่มนะคะถ้าปรับตัวลงมาแนวรับอยู่ที่บริเวณไหนคะ
ห้าสิบเอ็ดบาทนะ
ห้าสิบเอ็ดบาทนะคะท็อปนะคะเป็นแนวรับที่อาจจะถัวต้นทุนลงมานะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะไปที่สายถัดไปคุณหมิวค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะจะขอขอสอบถามตัว ไอ อาร์ พี ซี ค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ติดอยู่ที่สามบาทสี่สิบค่ะ ไม่ทราบว่าจะให้ขายไปก่อนหรือว่ายังไงคะ
สาม ค่ะตัวของ ไอ อาร์ พี ซี นะคะราคาหน้ากระดานอยู่ที่สามบาทสามสิบสี่สตางค์คุณหมิวติดอยู่ที่สามบาทสี่สิบสตางค์นะคะจะต้องบริหารพอร์ตยังไงดีนะคะเช้านี้ราคาไม่เปลี่ยนแปลงค่ะสามบาทสามสิบสี่สตางค์นะคะ
ครับสามบาทสามสิบสี่สตางค์จะมี support หลักๆอยู่ที่สามบาทสามสิบตังค์นะ
ค่ะ
คือคือคือกรอบการแกว่งตัวของเขาจะมองอยู่ที่สามบาทสามสิบสตางค์ถึงประมาณสามบาทสี่สิบสตางค์แถวๆนั้นนะครับคือคงคงจะมองอยู่ในกรอบนี้ไปอีกสักช่วงหนึ่งนะครับเพราะพอดีว่า คุณคุณหมิวซื้อพอดีที่แนวต้านสามบาทสี่สิบสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่ายังยังถือครองหุ้นต่อไปได้อีกสักช่วงหนึ่งนะแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ระยะสั้นๆถ้าหลุดจาก สามจุด สอง ลงมาก็ถือว่าไม่ดีนะนะครับอันนี้จะเป็นจุดจุดจุดที่ไม่ ขออภัยนะสามบาทสามสิบสตางค์นะครับก็จะไม่ดีนะครับ stop loss ตรง
ค่ะ ค่ะ
สามจุดสาม นะครับถ้าหลุดลงมาก็ เรามีส่วนสูญเสียเพียงแค่สิบสตางค์เท่านั้นเอง
ค่ะอ่าเดี๋ยวไปต่อที่สายถัดไปขอไปสายสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ขอถามตัว ที ที เอ ครับ
ค่ะต้นทุนเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบครับ
ค่ะยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบนะคะสำหรับตัวของ ที ที เอ ค่ะราคาหน้ากระดานอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทสิบสตางค์ค่ะคุณวัชชัยคะถือต่อได้ไหมคะตัวนี้เรือจะมาหรือยังคะ
คือ ที ที เอ เนี่ยนะมี double bottom อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทถ้วนๆนะครับคือคือระดับราคาอยู่เนี่ยตรงนี้นะครับคือ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด บาทถ้วนๆตรงนี้เลยนะครับถ้าถ้าระดับราคาต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด บาทผมแนะนำว่าข้างล่างค่อนข้างจะ โล่งอยู่ สอง จุดนะคือคือ gap แรกที่หลุดคือคือ ยี่สิบเอ็ด บาทละ
ค่ะ
gap ต่อไปนี่ก็คือจุดตรงนี้เลยนะครับก็จะมาลงมาต่ำถึงถึงบริเวณแถวๆนี้ได้เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ต้องยืน ยี่สิบเอ็ด บาทอย่างเดียวนะ
ค่ะ ถ้าหากว่ายืนที่เสียบาทไม่ได้ก็มีมีสิทธิ์ลงไปอีกบาทนึงเลยนะคะ
ก็ได้พอสมควรนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นลองดูจังหวะให้ดีด้วยนะคะ อาจจะต้องมีการตั้งจุด stop loss ก่อนนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับไปดูหุ้นอิชิตันสักนิดนึงนะคะ เช้านี้ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อือฮึ
ขอคุณธวัชชัยดูกราฟให้หน่อยนะคะสำหรับคนที่มีอิชิตันอยู่ตอนนี้
ครับ
จะถือต่อจะขายดีไหมข่าวดีมาแล้วนะคะ
ขึ้นขึ้นแรงเนาะ
หลายคนก็บอกว่าข่าวดีก็ให้ขายนะ แต่ดู
ครับ
จากกราฟแล้วนี่ก็มีแรงซื้อดันขึ้นมาพอสมควรนะคะดูเชิงเทคนิคเป็นยังไงคะอิชิตัน
ก็ ในเชิงของเทคนิคเองนะครับระดับราคา
ค่ะ
บวกไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะตอนนี้
ค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้านะคะ
ในช่วงเช้านะครับคือคือคือมองสั้นๆก็คือมีแนวต้านจิตวิทยาอยู่ที่สามสิบบาทถ้วนๆแต่ก็ปิดปิดยืนได้ดีคือคือลุ้นสักนิดนึงคนคนที่มีตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะ
ค่ะ
มีกำไรที่ลดหลั่นกันไปนะครับใครที่อยู่ด้านล่างมีต้นทุนอยู่ด้านล่างสักหน่อยนึงก็อาจจะมองอยู่ในช่วงของระดับราคาที่ ที่สูงขึ้นไปนั่นก็คือ
ค่ะ
ระดับราคาที่ถ้าถ้าพ้นสามสิบบาทขึ้นไปเนี่ยคุณสบายใจแต่ถ้าไม่พ้นสามสิบบาทเนี่ยสามสิบบาทเนี่ยจะเป็นแนวต้านจิตวิทยาที่ที่อาจจะมีแรงขายออกมาบ้างเท่านั้นเองนะครับนะนี่ก็จะเป็นลักษณะของการ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ราคาที่ขึ้นมาตอบรับกับปัจจัยข่าวสารอยู่มากพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะก็ดูเชิงเทคนิคแล้วถ้ายืนเหนือสามสิบบาทได้ก็สบายใจนะคะแต่ถ้าหากว่ายืนไม่ได้จุดที่ต้องขายทำกำไรออกมาอยู่ที่บริเวณไหนเพราะว่าตอนนี้เปิดมาก็ดูเหมือนจะมีแรงเทขายลงมาแล้วนะคะข่าวดีมาก็
จะดีจะสบายใจได้ เปิดมาลงมาเนาะ ลงมาอย่างนี้ก็คือถ้า
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าปิดมาอย่างนี้เนี่ยในในรูปทรงอย่างนี้อาการอย่างนี้นะสมมุตินะ
ค่ะ
คือเอ่อเราเราเอา circle ตัวนี้ออกมานะครับ
ค่ะ
นะฮะก็จะเห็นได้ว่าเป็นรูปแบบของรูปค้อนกลับหัวลงมาถือว่าไม่ดีนะ
ค่ะ
คือต้องปิดยืนสูงขึ้นไปข้างบนนะ
ที่บริเวณสัก
สักสูงกว่า high ตรงนี้ high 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 ตรงนี้ก็คือประมาณยี่สิบเก้าบาทขึ้นไป
ยี่สิบเก้าบาทยืนยืนได้ก็โฮต่อได้
สูงกว่ายี่สิบเก้าบาทขึ้นไปจะดีแต่ถ้าจะจะให้ดีจริงๆก็คือสามสิบบาทขึ้นไปนี่ก็โอเคนะ
นะคะ ค่ะ ค่ะอ่านี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์สำหรับอิชิตันนะคะมาดูแสนสิริให้สักนิดนึงนะคะเพราะว่าแสนสิรินี่ตอนนี้ขึ้นมาติด top ห้านะคะแล้วก็
ครับ
ดูเหมือนราคาไต่ขึ้นมาเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะราคาล่าสุดสองบาทสิบสตางค์หลายท่านติดตัวนี้อยู่นะคะ
ปริมาณการซื้อขายก็หนาแน่นด้วยนะวันนี้
บริหารจัดการให้นิดนึงนะคะ ค่ะแสนสิริ
นะครับก็คือแสนสิริมีไฮเดิมอยู่ที่สองบาทสิบสตางค์ซึ่งเป็นแนวต้านของเขาอยู่พอดีนะครับถ้าเราขยายกราฟดูก็จะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ตรงสองบาทสิบสตางค์ตรงนี้เองนะครับก็จะจะมีจุดที่เรียกว่า ตรงนี้นะครับสองบาทสิบสตางค์ถ้าปิดยืนตรงนี้ดีนะครับโฮสาเอ่อโฮโฮหุ้นขึ้นไปได้ในในช่วงวันต่อวันทำการถัดไปก็คือวันพรุ่งนี้ได้นะครับนะฮะก็อาจจะไปลุ้นตรงตรง
ค่ะ ค่ะ
neckline แถวแถวช่วง แถวๆนี้ก็ต่อไปก็ได้นะครับที่สองบาทยี่สิบสองสตางค์นะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือการการการผ่านยืนตรงช่วงของ support ของเขาทำได้ดีนะ
ค่ะ
นะครับคือเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันของเขาเนี่ยทำทำได้ค่อนข้างจะดูดีพอสมควรเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันอยู่ที่ประมาณสองบาทห้าสตางค์แถวๆนั้นนะครับก็คือสองบาทหกสตางค์ถ้ายืนดีๆแล้วก็สามารถที่จะปิดสูงกว่าสองบาทสิบสตางค์ขึ้นไปเราก็จะมอง target ข้างบนนะครับก็คือ neckline ตรงนี้นะครับ
สองบาทยี่สิบสองสตางค์แต่ต้องยืนสองบาทสิบสตางค์ได้นะคะนี่ก็ถือว่าต้องลุ้นกันนะคะสำหรับแสนสิริ
ครับ ครับ ลุ้นกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะอ่าเดี๋ยวช่วงนี้ทิ้งท้ายนะคะคุณธวัชชัยค่ะย้ำกำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับพอร์ตในระยะสั้นกับระยะกลางนิดนึงค่ะ
เพิ่งมาวันนี้วันแรก ระยะกลางอย่างที่ได้เรียนไปแล้วก็คือว่าคือ คือคือระดับราคาหรือว่าระดับ SET Index เนี่ยขึ้นมาตอบรับกับปัจจัยต่างๆค่อนข้างจะมากแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย SET Index เนี่ยถ้าถ้าเรามองเนี่ยจะมี area บริเวณแนวรับแนวต้านนะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดขึ้นไปก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะไปมองหนึ่งห้าแปดห้าแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ทั้งสามระดับตรงนี้เองเนี่ยก็ก็จะแนะนำในลักษณะที่ medium term เนี่ยซึ่งซึ่งถือครองหุ้นมานานพอสมควรแล้วตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงตอนนี้เองแล้วก็อาจจะลดพอร์ตการลงทุนลงไปบ้างคาดว่าในช่วง ระยะสั้นๆนี่อาจจะมีโอกาสถึงนะครับเนี่ยอาจจะเป็นภาพอย่างนั้นไปก็อาจจะทำให้ท่านนักลงทุนระยะ
ค่ะ
medium term ได้ realize gain ออกมาบ้างนะครับส่วนสำหรับ short term ยังมีรอบให้เล่นนะไม่ต้องกังวลใจนะครับยังยังยังมีลักษณะลงซื้อขึ้นขายได้เพียงแต่ว่าท่านใช้เครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของสายสัญญาณทางด้านเทคนิคที่ใกล้ชิดนิดนึงนะครับในการกำหนดจุดซื้อจุดขายให้ชัดเจนโดยเฉพาะจุด stop loss เองเนี่ยจะต้องมีนะจะต้องมีแล้วก็ทำให้ไวด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะจากผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กนะคะคุณธวัชชัยอัศวพรชัยค่ะที่ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณธวัชชัยได้นะคะในช่วงบ่ายวันอังคารแบบนี้นะคะทาง Nation ที วี ในรายการ Stop Loss ค่ะและอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ YouTube Stop Loss by ธนวันปัทโชตินะคะแล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss กันเยอะๆนะคะเรามีข่าวสารดีๆมาแชร์ให้กับคุณผู้ชมทุกวันค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะธนวันวรโชติคุณธวัชชัยอัศวพรชัยจากบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ